สบายดีทุกคน สวัสดี FC ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หญิงหล้าน้อยสาวลาว นี่ทุกคนสบายดีตอนเช้าเด้อ เช้ามื้อนี้ได้ของดีมา พ่อเพิ่นไปยามลอกนะทุกคน นี่ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนทรงผมใหม่แล้ว <laughs> คือเด็กน้อยขนาดเลย เปลี่ยนให้ตัวเองหนุ่มลง นี่ นี่ทุกคน ปลา เห็นชัดบ่น้อ สิมาเฮ็ดแกง แกงใส่ใบติ้วส้มๆ แล้วก็เฮ็ดแจ่วมะกอกกินจ้ำนะทุกคน ตัวโคตรใหญ่เลย ตัวนี้จะเป็นปลาเสื่อม อันนี้ก็จะเป็นปลาขะแยง ตัวใหญ่เด้นี่ ตัวนี้นะ เฮ็ดแกงกินตอนเช้า แต่ก่อนอื่นเบิดเฮาสิมาเริ่มคั่วกันก่อน นี่ ตัวนี้แม่นคั่วเรียบร้อยละ จั่งใดน้อ เอาลงได้บ่ ซักลงให้เห็นก่อนคั่ว แต่บ่เห็นคน สารดังเป็นหวัด อันนี้คือแต่เมนูหูบน้ำนี่แหละ แกงแล้วก็หูบน้ำจ้ำแจ่ว
แกงใส่หมากบวบเห็นบ่
ใส่หวา
ใส่เนาะ อ่อนๆ นะ
โอเค แล้วก็เอาใบติ้วใส่หน่อยหนึ่งก็ได้หวา พ่อเพิ่นอยากกินแกงใส่อันหมากบวบนะทุกคน นี่ นี่ทุกคน บ่ฮู้ว่าสิแกงได้บ่หน่วยหั่น บ่แม่นน้องแก่แล้วติบ่ แต่ว่าเฮาสิปอกเอา ปอกเปลือกออก ซอกมีดน้อยก่อน <coughs> ลองเบิ่ง มาบวบก่อน ก็สิได้ปอกข้างในแหละ น้องอันแก่ละ แม่ คันแกงใส่อันบวบแล้วใส่ผักติ้วได้บ่ อีพ่ออยากใส่แกงใส่ผักบวบ บ่เป็นหยัง เอาไว้นำหลัง เอาคั่วปลาลงหม้อก่อน แล้วเราค่อยปอกหมากบวบ ฮะ เอ้า ต้นเป็นแล้วนั่นแหละ ต้นตาวหั่น ตอนกลางคืนหั่นเพิ่นไปติดสาว ไปเบิดคืนเลย ตอนเว็นหั่นกลับมานอนอยู่เฮือน แม่มาบอกอะไรเนี่ย บ่เป็นหยังดอก มาตอนนี้เรากะคั่วปลาเรียบร้อยแล้วเราสิมาจัดการ มาบวบเฮานะทุกคน พ่อเพิ่นอยากกินแกงใส่อันมะบวบ แต่ว่ามะบวบนี่แก่แล้วเราก็สิปอกเปลือกออกแล้วก็ เอาทางใน แต่ว่าทางในเนาะยังอ่อนอยู่ แกงอันมะบวบแก่นี่โอ้หอมเลยนี่ หอมกลิ่นมะบวบหวานหวานเลยแกงป่าเฮานี่ หน่วยอ่อนก็แซ่บหน่วยแก่ก็แซ่บ พ่อเพิ่นไปเอามาแต่เทิงปลายอันต้นไม้พุ่นน่ะนี่นะ เพิ่นอยากแฮง ตอนนี้เราก็ข้างหม้อแกงเรียบร้อยละ สิใส่ข่าข่าขาวก่อน ปรุงปลาไว้ ปลาแดก ตอนนั้นบิดหั่นว่าสิอันต้มปลาก่อน แต่คิดลืมว่า ปลาเฮาหั่นน่ะแป๊บเดียวก็เปื่อย มีแต่ว่าสิต้มอันมะบวบให้สุกก่อน แซ่บทุกคน มาฝานมะบวบกันเลย ไปเบิ่งข้างในก่อนเนาะสิแก่หลายบ่ คันแก่หลายก็ใส่บ่ได้ โอ้ไผแน่บ่ทันได้เป็นใย ถือว่าโอเคอยู่ ตัวนี้หั่นแห้งอ่อนเลยตัวนี้นะ น้อยๆนี่นี่ อ้าว พอดีแซ่บน้อยๆนี่ ฝานเป็นตอนเป็นตอนแล้วก็เอาไปลาบ จึ๊บ ตอนนี้หั่นหูอื้อขนาดเลย เวลาเว้าออกไปหันได้ยินเสียงตัวเองแบบ แหบๆ หน่วยใหญ่นี่เพิ่นอยากแก่หน่อยหนึ่ง แต่บ่เป็นหยังต้มกินน้ำ ต้มหุงน้ำ เจ้าเตี้ย มาเข้ากล้องไว้ลูก นี่เตี้ยเตี้ย เจ้าเตี้ยคือเฮ็ดท่าเซ็กซี่คักแท้ เมื่อวานนี้หันใจหายนะเพิ่นยังบ่อันเบิดปานนี้ ยังคิดอยู่โอ้ยคันสมมุติตำมาหั้นนะสิเป็นแนวใดเจ้าเตี้ยเอ้ย ก็คิดแนวใดเพราะว่าแล่นตัดหน้ารถจักรเอาแท้ว่าคันเป็นรถใหญ่หั้นน่ะคือสิแม่นบ่รอดเลยแหละ บ่มีเจ้าเตี้ยอยู่ในนี่แล้วแหละ ไปแล่นตัดหน้ารถเขาเจ้า ใครแต่รถเพิ่นบ่ล้ม ไป แล้วเอาบักบวบไปล้างกันเลยเนาะทุกคน ซ้ำว่าต้มเอาน้ำขนาดเนาะ
ไปบอกเอาเข่าไปพ่อมันยงชี้ก่อน เดี๋ยวจะไปชี้ลูก
แม่นเลยเนาะ
จะเข่าไปป้าเมียน
ก่อนไปป้าแล้วก็ นี่เราจะหมกมะกอก เฮ็ดแจ่วมะกอกกิน หาหน่วยพอละ หมกเข้าเตาไฟเลย กอกกะซี่หลายหลาย จี้บักเผ็ดแห้ง เอ้า เสียบักเผ็ด มันคือเข่าทางนี้วะ อีหยังวะปิ้งหมูยังไง เดี๋ยวตักเองไปแล้วล่ะ เอ้า มีจานเปล่าบ่สันนิโตค่ะ นี่วะ เอ้าไปเปล่าไม่ใส่หรอคะ แม่ส่งไหม เอาอยู่โต๊ะบ่มีวะ
นี่ดิ เอาออกต้องเอาไพ่สิ
ทำตัวมาหาอ้างเลย
คนมาเริ่มตำแจ่วมะกอกเราเลย แกงป่ามันสุกเรียบร้อย อันนี้ข้างลวกผักให้แม่ แม่เพิ่นอยากลวกผัก หมักเผ็ด มีสีสันหน่อยนึง ป่าทุกคนได้ยินเสียงหยังบ่ เจ้าเตี้ย มาแม่ลูก เพิ่นเหยียดเอ็น แล้วเพิ่นบิดขี้แบบนี้ เพิ่นอืด เจ้าเตี้ยเอ้ย เนี่ย ลูกแล้วนอนต่อ เสียงอันตรายขนาดเจ้าเตี้ย บุญเข้าพรรษาใกล้จะเข้ามาแล้วทุกคน บ่ฮู้ว่าเข้าหรือออก เอ้ย บักเผ็ด บักเผ็ดเข้าดัง แห้งเป็นหวัดให้บักเผ็ดว่าเข้าดัง ตาบักเผ็ดแท้ โอ้ กินต่ำดังเลย มื้อที่จะไปหลิ้นบุญอยู่แคมป์ของก็คือจะไปนอนอยู่ทุ่งกลาง หลังจากที่เฮ็ดเวียกแล้วทางนี้ ใส่บาตรอยู่บ้านนี่น่ะจะประมาณวันที่ 17 แล้วก็ตอนวันที่ 16 หั้นก็ห่างหากะเกียมเฮ็ดปราสาท เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นจะมาเฮ็ดอันอยู่แถวเรือนเรานี่ ประมาณหน่วย ประมาณ 5 หน่วยนี่แหละสิมาเฮ็ดอยู่เรือน ทุกๆปีมันจะมาเฮ็ดอยู่เรือนเรานี่แหละ เพราะว่าสถานที่ก็กว้างแน่ มาเฮ็ดอยู่นี่ เฮ็ดปราสาทแล้วก็ห้อยเงินห้อยหยังหั้นนะทุกคน เดี๋ยวสิถ่ายทุกคนเบิ่งแล้วก็เอาไปแห่อยู่วัด อ้อมวัด โอ้ยม่วนขนาดเด้หั้น ปีนี้สิถ่ายคักๆเลย แห่แล้วแล้วก็สิเกียมเก็บเครื่องตอนแลงก็สิเข้าเมือหาเอื้อยตู่อยู่ทุ่งกลาง เตรียมตัวไปหลิ้นบุญวันที่ 17 ตอนกลางคืน เข้าไปหลิ้นอยู่แคมป์ของอยู่ท่าวัดจันทน์พู้นแหละ ท่าวัดจันทน์ก็คือตรงกันข้ามกับทางฝั่งไทยหั้นจะเป็นจังหวัดหนองคายนะทุกคน เราอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ เข้าใจ กระเทียมเหี่ย <laughs> ว่า มาเผ็ดข้าวดาวเมื่อกี้นี่แสบเลย นั่งใกล้เตาไฟนี่เหงื่อไหลไคลย้อยเลยนี่ นี่กอกเรา เบิ่งลวกผักให้แม่ก่อน แม่เพิ่นลวกผักอันนั้น ผักกาดซ้อม ປ້າ ຍັงมีคนมาหาเห็ดปวกอยู่เด้นี่ เห็นขี่รถลงไปหลายคันละ เห็ดปวกยังเกิดอยู่บ่ เฮาก็สิบ่ได้ไปหาดอก อีกอย่างที่ช่วงที่เห็ดปวกเกิดหั้นนะ เป็นไข้แน่ ก็เลยว่าบ่ได้ไปหาเห็ด ว้าว เป็นตาจกข้าวเหนียวมาจ้ำเลยเด้นี่ แจ่วบักกอก นี่ทุกคน ตาแซ่บ แดงคือเลย